สนใจก็โทรศัพท์มาสอบถามเราได้ ราคานี่ต่อรองได้ป่พ่อ
ได้ครับได้ได้
ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่าว่าซั่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์มมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งควาย สายพัฒนาอีกคอกหนึ่ง สวัสดีครับพ่อ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยพ่อ
ครับผมชื่อเอสบ้านแม่แด้ครับ
ครับ
ตำบลโนนสะอาด ชุมแพขอนแก่นครับ
มื้อนี้สิเปิดจากตัวพ่อ
มาที่เปิดสองโคมครับ
สองคมเนาะเป็นเป็นแม่ลูก
ครับ แม่ลูกสอง
ไว้ตัวนี้เป็นสายใดพ่อ
สายพื้นบ้านครับสายพื้นบ้านเขา
สายพื้นบ้านโอ้อ่องคอเออปักเผาใหญ่ ซื้อว่าจังใดพ่อแม่นี่
คืออีค่ำถือค่ำท้องค่ำ
ท้องค่ำ
ครับท้องค่ำ
ร้อยยี่สิบเจ็ดลูกเพิ่นก็สูงประมาณ ร้อยยี่สิบสามแล้วพี่น้องใกล้สิซ้ำแม่แล้วละเบิ่งเอา สถานะท้อง
หาท้อง หาเหรียญครับ
ท้องหาเดือนกับพ่อใดพ่อ
พอพื้นบ้านนี้กันครับ
พอคุ้มฝูงเนาะพอขึ้นบ้านเขา
ครับ
ไว้แม่ลูกลูกสาวเพิ่นเบิ่งเบิ่งลูกสาวเพิ่นผุนบ่า
เบิ่งลูกสาวดูครับ
ลูกสาวนี่ชื่อว่าจั่งใดพ่อ
อีอีคุณ คือคุณ
คุณ โอ้ลูกสาวเพิ่น เป็นเป็นสายใดพ่อนี่
เนี่ยคือครับ สายพื้นบ้านนี่แหละครับ
สายพื้นบ้านเขาเนาะแต่ว่าสิสายดีอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งเอาแข้งขา ไว้ห่างไงเป็นไว้ห่างไงอยู่ ใกล้สิซ้ำแม่แล้ว ไข่หนาไข่ใหญ่ ตัวนี้มีตำหนิหม่องใดก็พ่อ
ตัวนี้บ่มีตำหนิครับ ลูกมันน่ะแต่
ลูกบ่มีตำหนิเนาะแต่ว่าตัวแม่
แต่ว่า ตัวเมียเนี่ยหางอมเทียนหน่อยนึง
อมเทียนหน่อยหนึงเนาะ
ครับ
นมนมสีเต้า
ครับ
นมสีเต้า นมครบนี้มีอมมีหางอมเทียนหน่อยหนึงพี่น้อง ก็บ่ถือว่าดอกดอกอมเทียนน้อยเดียว แม่นี่สิเปิดไว้หลายปานใดพ่อ
ว่าจะเปิดสิบห้าครับ
เปิดไว้สิบห้าคะแนน
ครับ
ไว้ท้องห้าเดือน สองตัวสามหัวใจ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ห้าแปดเจ็ดแปด
ห้าแปดเจ็ดแปด
ครับ
พ่อ พ่ออย่างก่อนเหรอ
พ่อเอสครับ
พ่อเอ็ดเนาะโทรศัพท์มาราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ได้ครับได้เงาอยู่
ได้อยู่เนาะครับ ครับพ่อกับตัวที่สอง ซื้อว่าจังไดพ่อแม่นี่
ชื่ออังกอร์ครับ
แม่อังกออ่องคอสามอ่อง ตัวนี้กับปากใหญ่ กำไรหน้าหลัง มาครบเปิด ตอนนี้ท้องว่างคือใส่ไว้แล้วพ่อ
ท้องว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่ไหนเนาะนี่
ลูกโตที่แรกลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะเป็นควายแม่สาว สาวน้อย อ่องคอคือกันกับแม่เลยครับสามอ่อง เป็นควาย สายพัฒนา พ่อเราบ่ฮู้จักสายเราว่าสายพัฒนาว่าซั่น
<laughs> ดูแล้ว
ควายแม่สาวน้อย ท้ายใหญ่ หางก็งาม ยุ้มจากเต้า นมสี่เต้า แม่เมื่อเพิ่นนี่สูงเท่าใดพ่อ
ถึงร้อย
ร้อยสามสิบเท่าใดร้อยสามสิบสี่ติแม่น
ร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบสี่
เออร้อยสามสิบสี่เนาะ
ครับ
วัดแล้วร้อยสามสิบสี่หางยาว ท้ายใหญ่ นมสี่เต้า ตัวนี้หางยาวใหญ่ไว้สาวท้องแรก ไว้ไว้แม่ ไอ้ตอนนี้ว่างอยู่ท้องว่าง
ท้องว่าง
ลูกตัวแรกเพิ่น ตัวนี้เป็นสัตว์จากเที่ยแล้วพ่อเนี่ย
อันใดก็
ขึ้นจากเที่ยแล้ว
ขึ้นสองเที่ยแล้วกันหมดเลยครับ
ขึ้นสองเที่ยแล้วของบ่ทันได้ใส่เนาะ
ในใคร
เป็นเรียกตัวใส่เอา แม่นี่สิเปิดไว้หลายปานใดพ่อ
ให้เปิดท่อกันละสิบห้าเท่ากันละ
สิบห้าคะแนนเนาะ
ครับเปิดอันนี้
สนใจก็โทรศัพท์มาสอบถามเราได้ ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ครับได้ได้
ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่าว่าซั่น
ตามสบาย
แต่ตัวนี้เป็น ท้องยังว่างอยู่ แข้งขาใหญ่ กำไรมาเบิดล่ะพี่น้อง ฝนตกเขาเลยบ่ได้ล่างไว้ ลูกก็ กำไรดีควรดี ลูกสาวน้อยเพิ่น เปิดปกเผาใหญ่สู้ตัวอ่องคอก็งาม เปิดโทรศัพท์อยากรอบเนี่ยพ่อ
โทรศัพท์ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ห้าแปดเจ็ดแปด
ห้าแปดเจ็ดแปด
ครับ
พ่อยังก่อนเหรอ
พ่อเอสครับ
พ่อเอ็ดเนาะ บ้านบ้านนี่ยังก่อนพ่อ
บ้านเมียเอ
บ้านเมียดเอ สนใจก็โทรศัพท์มาสอบถามเราได้ นี่ก็ไว้สับนี่แหละพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ